ครับนี่ก็ทดลองนะครับ เลี้ยงกบแบบปล่อยนะครับ ที่สวนหย่อม หน้าบ้านนะครับ นี่ก็ไม่ไปไหนนะครับ ไม่มี เห็นไหม บางตัวก็แอบเนี่ย นะครับ อันนี้ก็จะมีผักบุ้งมีแหนแดงนะครับ นี่ผักบุ้งมีแหนแดง อันนี้แหนแดงก็ จะมีรอยของ แมลงนะครับ มาเจาะกิน นะครับ หรือว่าเป็นแหนที่แก่แล้วนะครับ ก็มาเจาะกิน นะครับ เพราะว่าเขามีโปรตีนสูงเนาะ สูงถึง 21% นะครับ ก็เป็นอาหาร ที่เราสามารถเพาะเลี้ยงเองได้นะครับ อย่างดีเลยทีเดียว เห็นไหมนิ่งเลย อันนี้ ก็จะให้กินทั้ง แหนแดงแล้วก็อาหารเม็ด บางทีเขาก็จะเนี่ยครับ ก็จะกระโดดไปทั่วนะครับ เวลาฝนตกอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่พอหลังจากนั้นเขาก็กลับมา อันนี้ก็เป็นการสังเกตพฤติกรรมกบ ด้วยนะครับว่า อย่างกบเขาเนี่ยเขาก็จะจำนะครับที่อยู่ที่กินนะครับ ก็จะพอรู้ว่า ไอ้ ตรงไหนนะครับ มีอาหารนะครับ ที่เราให้อาหารประจำนะครับ นี่เขาก็จะมาอยู่ได้ไหมบางตัวก็แอบบางทีก็ แอบไปใน ใต้สวนยอมั่งนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ล้อมนะครับเนี่ยไม่ได้ล้อมเลย ครับ อันนี้ แนวคิดนี้นะครับ ของลุงพงเองนี่ก็ได้แนวคิดมาจากการ ดูจาก YouTube เนาะช่องไหนนะผมก็จำไม่ได้ ว่าเขาสามารถเลี้ยงให้มีบ่อน้ำนะครับ มีบ่อน้ำมี อาหารให้เขาเพียงพอนะครับเขาก็จะไม่ไปไหน นะครับ ปล่อยเลี้ยงไว้หลังบ้าน แต่เขาจะมีตาข่ายกั้นแบบพื้นที่กว้างๆอะไรนะหลังบ้าน นะครับ แต่แบบนี้ก็ต้องระวังป้องกันแมวนิดนึง นะครับ แบบเนี้ยแต่ถ้าแมวมาแมวก็ไม่ลงไปในน้ำแน่ นะครับ ถ้าเห็นแมวมาเขาก็กระโดดลงไปนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการ พอดีวันนั้นลูกค้ามาเหมาลูกกบนะครับ เหมาบ่อนะครับ อันนี้ ก็เหลือจากเหมาบ่อนะครับ ก็เหลือไม่กี่ตัวก็เลยเอามาทดลองเลี้ยงนะเหลือประมาณ20ตัว20ตัวเนาะชุดนี้ 20 ตัวแล้วก็ลองมาปล่อยดูนะครับ ก็ได้ผลก็เขาไม่ไปไหนเนาะ ตอนแรกๆก็เทลงไป ก็มีออกไปสัก 2-3 ตัว แต่พอฝนตกอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาก็กระโดดไปกระโดดมา แต่พอฝนหยุด นะครับเขาก็มากลับมากินอาหารที่เดิม นะครับ ก็เลยทำให้ลุงพงษ์เองอะ เข้าใจพฤติกรรมของเขาเพิ่มมากขึ้นเนาะว่า จริงๆเราไม่ต้องมีที่กั้นก็ได้ แต่ถ้าไม่มีที่กั้นแบบเนี้ย ก็ ป้องกันแมวนกหนูอะไรพวกเนี้ย งูนะครับที่เขาจะมากินแค่นั้นเอง นะครับ แต่ก็มันก็จะมีเสียงนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีเสียง นะครับ คือจะลองเลี้ยงแบบปล่อยนะแบบธรรมชาติอันนี้เขาก็จะได้กินแมงได้เต็มที่เนาะพอกลางคืนก็จะมีแมง นะครับ มีแมลงพวกเนี้ย ผมก็กินแมลงอยู่แล้วนะครับเนี่ยสังเกตก็จะตัวอ้วนนะครับ อาหารนี่จะให้มื้อเดียวนะครับ อาหารเม็ดจะให้มื้อเดียว เดี๋ยวจะทดลอง ลองเลี้ยงวิธีแบบนี้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้ได้ผลน่ะตัวเขาอ้วนนะผมมอง เนี่ยสมบูรณ์แล้วก็เขาเป็นอิสระดีนะครับ ไม่ต้องขังอยู่ในกระชัง อะไรพวกนี้ นะครับ นี่ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวยังไงผลเป็นประการใดนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ตัวอ้วนเลย เดี๋ยวดูทูนุชนู่น นี่ก็จะแอบ นี่ แอบลงไปแล้วนี่ฝนก็จะตก ฝนตกนะเขาก็จะออกเที่ยวออกอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดา เนาะ นี่ เห็นไหม บางทีแหนแดงโซฟิล่าเนี่ยก็เริ่มแก่แล้วแต่เริ่มแก่เขาก็จะมีเขียวๆเนาะ เห็นไหมเขียวๆเขาก็แตก แหนงออกมานะครับ นี่ การเลี้ยงแบบนี้ก็ นะครับ ก็จะรู้ว่าให้เลียนแบบธรรมชาติได้มากที่สุดเนาะโอเค ครับเดี๋ยวได้ผลประการใดก็จะอัปเดตเรื่อยๆเนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับท่านใด มีประสบการณ์ดีๆในการเลี้ยงแบบนี้นะก็แนะนำเข้ามาได้ครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะครับสำหรับ